เมื่อหุ่นยนต์มาโรงเรียนแทนมนุษย์ โดยครูประจำชั้นได้บอกเด็กๆว่า วันนี้เราจะมีหุ่นยนต์ควบคุมจากระยะไกล มาร่วมทดลองเรียนหนังสือ แทนเด็กชายคนหนึ่งที่มีปัญหาบางอย่างทำให้ไม่สามารถมาโรงเรียนได้ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถพูดโต้ตอบทักทายและทำสิ่งต่างๆ ภายใต้การบังคับของเด็กชายที่เดินไม่ได้อาศัยอยู่ที่บ้าน ในวันแรกหุ่นยนต์ก็โดนรับน้องจนหัวทิ่ม ตกบันไดจากฝีมือเพื่อนในห้อง 3 คน โดยมีจุนเป็นหัวหน้าแก๊ง วันต่อมาจุนก็เอาหมุดแหลมวางที่เก้าอี้ ให้หุ่นยนต์นั่งทับ แน่นอนครับว่ามันไม่เจ็บ จุนจึงโยนกระดาษที่เขียนว่า เย็นนี้ให้มาเจอกันที่วัด ซึ่งหุ่นยนต์ก็มาตามนัด แต่พอมาถึงก็โดนพวกเด็กแสบแกล้งอีก สาวแว่นเพื่อนร่วมห้องผ่านมาเห็นเหตุการณ์ จึงนำเรื่องนี้ไปฟ้องอาจารย์ แต่พอครูสาวถามหุ่นยนต์ว่าจริงหรือเปล่า เขากลับตอบว่าไม่ เราแค่เล่นกัน หลังเลิกเรียนแก๊งจุนก็มาดักรอ พร้อมกับรับเจ้าหุ่นยนต์เข้าร่วมแก๊ง หลายวันต่อมาขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งตกปลา จุนก็ดันพลาดตกน้ำหายไป หุ่นยนต์จึงรีบกระโดดตามไปช่วย แต่อีห่าดันว่ายน้ำไม่เป็น กลายเป็นภาระให้จุนต้องเป็นฝ่ายช่วย แบกขึ้นมาพาไปที่โกดัง ก่อนที่จุนจะถอดเสื้อนอกที่เปียกออก พอหุ่นยนต์เห็นก็ตกกระจาย ตานี่ซูมรัวๆเลยครับ เพราะจริงๆแล้วจุนเป็นผู้หญิง เล่นเอาหุ่นยนต์เครื่องร้อน ร้อนรุ่มเลยครับ ถึงกับแฮงก์